จริงๆ หนูเป็นคนชอบอ่านหนังสือคนเดียวแบบทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยแบบเรียนก็แบบเรียนในห้องอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเริ่มเปิดใจค่ะไปเรียนแบบไปเรียนกับเพื่อนติวกับเพื่อนก็รู้สึกว่าเออเพื่อนเขาจะมีแบบ เออตรงนี้ฉันรู้นะฉฉันพูดออกมาทำให้เราแบบเออเข้าใจไปด้วยว่าเออเนื้อหาตรงนี้เรายังไม่ได้นี่นาเราไม่รู้นี่นา
เนื้อหาที่ผมเรียนอ่ะมันก็จะไม่เหมือนสายมปลายใช่ไหมก็คือเราอ่ะจะไม่ได้เรียนแคลคูลัสฟิสิกส์อะไรหนักขนาดนั้น ซึ่งตอนมาเรียนเนี่ยเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะเลย ผมไม่เรียนไม่รู้เรื่องเลยครับ ตอน midterm เนี่ยไม่ทันเลยครับ คะแนนแบบโหน่าสงสารมาก แต่พอมา final เนี่ยผมก็เรียนกับ be-engineer ใช่ไหมผมก็เก็บเนื้อหาจนครบ แล้วก็สอบออกมาผมก็รู้สึกว่าเออเกรดออกมามันโอเคเลย ผมเนี่ยจะมาจากสายอาชีพครับ ก็คือเป็นปวช ปวส ที่ทุกคนรู้จักนะครับ แต่ผมเนี่ยจะจบมาจากปวชสามแล้วก็จะมาเรียนต่อปริญญาตรีนะครับ
คือด้วยความที่เป็นคนชอบเคมีค่ะ บอกตรงว่าก็คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเคมี <laughs> แล้วก็มีญาติค่ะเรียนจบทางด้านนี้มาเขาก็ให้คำแนะนำว่าเออมันน่าจะเหมาะกับผู้หญิงนะที่แบบเรียนทางด้านวิศวะ
เราอะไม่ได้มาจากสายสามัญเนื้อหาเราเนี่ยจะขาดตามหลังคนอื่นเขาเยอะแนะนำให้ว่าก่อนเข้าเรียนเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าเราติดมหาลัยเนี่ยหรือเรามีความตั้งใจอยากจะเข้ามหาลัยอะเราควรจะอ่านเนื้อหาที่สายสามัญเขาเรียนเตรียมไว้ก่อน ที่จะเน้นเลยก็คือเป็นคณิตศาสตร์พวกแคลคูลัสใช่ไหมครับแล้วก็ฟิสิกส์เนี่ยเคมีเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมไว้บ้าง
สำหรับหนูตอนนี้หนูกลับมาอ่านคนเดียวแหละหนูรู้สึกว่ามัน work <laughs> แล้วด้วยความที่อ่ะอยากแนะนำละกันสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือคนเดียวก็หนูรู้สึกว่ามันได้มีสมาธิกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าได้ทบทวนมากกว่าคือแบบอ่านกับเพื่อนหนูรู้สึกว่ามันมีสิ่งเร้าเยอะไปหน่อยแบบสมมติอ่ะหนูไปหอสมุดใช่ไหมมันก็จะมีสิ่งเร้าแบบนู่นนี่นั่นรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นส่วนตัวขนาดนั้นรู้สึกว่าแบบหนูไม่ได้มีสมาธิจดจ่อกับหนังสือที่หนูอ่านขนาดนั้นนะคะหนูลองมาเทียบแล้วคือที่หนูบอกไปว่าอ่านกับเพื่อนมันดีอย่างหนึ่งแต่มันก็มีข้อเสียที่ความสิ่งเร้าแต่พอหนูมาอ่านกับตัวเองหนูรู้สึกว่าเออหนูได้แบบว่า relate กับมันนานแบบได้รู้สึกว่าเออเข้าใจ point ของมันจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าจะให้พูดถึงการเตรียมสอบใช่ไหมผมเนี่ยจะเตรียมตั้งแต่ก่อนเปิดเรียนเลยนะก่อนเปิดเทอมเลย ก็คือเราจะไปหาคอร์ส syllabus มาดูว่ามันจะเรียนอะไรบ้าง เราก็จะไปหาแนวข้อสอบจากรุ่นพี่ว่าปีที่แล้วเนี่ยออกแนวไหน ผมก็จะไปหาอ่านมาก่อน แล้วก็เอามาเทียบดูว่ากับของ be-engineer ผมลงตัวไหนได้บ้าง แล้วผมก็มาลงแล้วก็เรียนตามไปเลยแล้วไล่ไปเพราะว่าผมคิดว่าเนื้อหาไม่หนีกันอยู่แล้ว ถ้าเป็นช่วงก่อนเปิดเทอมอ่ะผมก็จะตื่นเช้ามาสักสิบโมงเนี่ยแล้วก็อ่านไปจนถึงเย็นเลยแวะกินข้าวบ้างเพราะเราอ่านเราอ่านแล้วมันสนุกกับมันไงเราสนุกเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นการเรียนมันคือการเล่นแต่ว่าอ่านต่อไป แต่ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมแล้วเนี่ยพอผมเรียนในคลาสเสร็จใช่ไหมครับตอนเย็นนี้ผมกินข้าวเสร็จก็จะกลับมานั่งอ่านถึงประมาณเที่ยงคืนแล้วก็นอน
ช่วยได้เยอะมากค่ะเหมือนเราแบบยิ่งทำโจทย์มากเรายิ่งรู้ keyword มันค่ะแบบว่าเหมือนในโจทย์ในข้อสอบเนี่ยเรามันมันขึ้นแค่ keyword นิดเดียวเราสามารถแบบรู้แล้วว่าเออ keyword เนี้ยมันข้อไหนเราควรใช้สูตรไหนเราควรพูฟยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พี่ติวเตอร์ทุกคนเนี่ยสอนดีจริงครับก็เนื้อหาชีตเรียนอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าความรู้เต็มแน่นแน่นอนครับเอาไปใช้ในคลาสประยุกต์ใช้หรือไปใช้สอบใช้ได้จริงแน่นอนครับ
สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าคือเอ๊ะฉันเรียนในห้องแล้วไม่เข้าใจอ่ะแบบว่าไม่เข้า ตามอาจารย์ไม่ทันตามเพื่อนก็ไม่ทันอะไรเงี้ยลองมาเรียนค่ะแล้วจะรู้จริงๆว่าแบบว่าการเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าทันเพื่อนเข้าใจโจทย์เข้าใจอะไรจริงๆมันมันเป็นยังไง